ใครจะเอาอยู่ไม่รู้ครับคุณผู้ชมครับสระแก้วเอาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีคลิปแชร์กันนะครับไม่ยืนยันว่าคลิปเก่าคลิปใหม่แต่ใช้ปืนนะครับยิงป้ายนะครับป้ายบอกทางครับนะครับยิงใช้คือมันมีภาพมีคลิปออกมาว่าใช้ปืนจ่อแล้วยิงมีเสียงปืนครับคุณผู้ชมและอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วโอ้โหนี่เหิมเกริมกันอีกแล้วหรือเปล่านะครับแต่รายงานข่าวระบุว่าเฮ้ยพอมันมีคลิปออกมาเนี่ยตำรวจรวบทันควันครับคุมตัวสอบปากคำสารภาพสิ้นนะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเขาโพสต์คลิปวัยรุ่นนะครับยืนถือปืนอยู่ริมถนนครับบริเวณป้ายบอกทางด้านขวาเข้าบ้านคลองผักขมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว และป้ายตรงไปเนี่ยเป็นบ้านบ้านคลองศรีเมือง วัยรุ่นนี้ผมยาวนะครับสวมเสื้อยีนแขนสั้นสีขาวนะครับกางเกงยีนสีเข้มด้านมือนะครับถืออาวุธปืนไม่ทราบขนาดมือขวาเนี่ยครับยกเล็งไปที่ป้ายบอกทางแล้วลั่นไกโป้งไปหนึ่งนัดครับไม่นานครับโป้งเดียวเท่านั้นครับพันตำรวจเอกเอกฤทธิ์จิระมณีไมยครับผู้กำกับการสภ.ปางศรีดาและก็ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับ สั่งให้ชุดสืบสวนและชุดปราบปรามนะครับหาตัวจับกุมนักเออเด็กคนนี้นะครับ เด็กช่างหรือเปล่าเนี่ยฟอร์มช่างแต่งตัวเหมือนช่างนะครับนำตัวมาสอบปากคำทันทีครับอายุสิบเก้าปีนะครับผู้ชมครับเป็นนักเรียนโรงเรียนช่างในจังหวัดสระแก้วนะครับสารภาพครับว่าใช้ปืนบีบีกันนะครับยิงโดยบรรจุหัวลูกแก้วยิงครับแต่เจ้าที่ไม่เชื่อครับเค้นสอบนะครับบอกว่ามาใช้หัวลูกแก้วยิงไม่ได้ใช้กระสุนนะครับสอบไปสอบมารับสารภาพใช้ปืนจุดสามแปดยิงครับปืนกระบอกดังกล่าวอยู่ที่พื้นที่สภ.ทับใหม่เนื่องจากถูกตรวจยึดไปก่อนหน้านี้แล้วครับและเจ้าตัวสารภาพว่าไอ้คลิปที่ออกมาแชร์กันเนี่ยเป็นเหตุการณ์เมื่อช่วงเขาดาวที่ผ่านมาส่งให้เพื่อนพอเกิดเหตุแก๊งห้าโจฆ่าประกบเนี่ยครับ คลิปถูกนำมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งนี่นะครับแล้วเขาบอกว่าเนี่ยจะถูกควบคุมตัวแล้วก็เอออยู่ระหว่างขอหมายศาลเข้าตรวจค้นและขออายัดปืนเพื่อเป็นหลักฐานดำเนินคดีต่อไปโอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมคือสระแก้วนี่โอ้โห พูดยากนะครับใครจะเอาอยู่ครับนี่ก่อนเขาดาวบอกว่าเป็นคลิปก่อนเขาดาวแล้วตอนแรกบอกว่าใช้เอาหัวลูกแก้วยิงตำรวจสอบไปสอบมาบอกใช้ปืนจุดสามแปดโอ้โหดูสิครับ